เอาละครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม Zblood96 นะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ถือเป็น Devlog คลิปที่ 10 แล้วนะผมสำหรับเกม Ragdoll ของเรานะฮะ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงการดีไซน์ character ของศัตรูในเกมนะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการดีไซน์ character ออกมา 3 ตัวแล้วนะครับผม ซึ่ง 3 ตัวนี้จะเป็น character ในหมวดหมู่ของศัตรูที่อ่อนแอที่สุดนะครับผม คือยังไม่ใช่ทั้งหมดของในเกมนะ คือแค่กลุ่มแรกที่มีพลังชีวิตน้อยที่สุด แล้วก็พลังโจมตีไม่มากอะไรประมาณนั้นนะฮะ ซึ่งใน 3 ตัวละครนี้เนี่ยก็จะมีความสามารถแตกต่างกันนะครับผม โดยหลักๆเลยเนี่ยความสามารถของ 3 ตัวนี้เนี่ยก็คือระยะในการโจมตีฮะ ตัวแรกนะครับผมไอตัวกลมๆเนี่ยชื่อว่าโรโบโกอินะฮะ โรโบโคอิโอเคนั่นแหละมันจะเป็นหุ่นยนต์ตำรวจนะครับผมก็คือคล้ายๆแบบยามรักษาการอะไรประมาณนี้ฮะ <laughs> อย่าไปใส่ใจ concept มากเอาจริงๆผมแค่วาดตามความรู้สึกอยากจะวาดแค่นั้นเองฮะคือตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครที่โจมตีใกล้ที่สุดนะครับผมโดยมันเนี่ยจะลอยเข้ามาหาผู้เล่นนะฮะในระยะที่แบบประชิดสุดๆแล้วมันถึงจะทำการโจมตีผู้เล่นด้วยการต่อยนะครับผมถือเป็นศัตรูที่จะโจมตีเราในระยะที่หวังผลมากๆก็คือใกล้ที่สุดนั่นเอง ผมไม่ได้สเก็ตหยาบๆไปนะครับผมก็คือ character ตอนที่แบบปกติกับตอนที่โจมตีนะฮะต่อมาครับผมก็จะเป็นตัวละครตัวที่2นะก็คือ Air Blob คือผมนึกถึงไอ้ที่มันเป่าลมอ่ะมันเรียกว่าอะไรนะที่มันอยู่ตามปั๊มรถหรือว่าอะไรอะที่มันลอยแบบ <laughs> เฮ้ยเขาเรียกอะไรผมเรียกไม่ถูกอ่ะที่มันจะปลิวแบบห้อยๆแบบวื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 บมีลมเป่าจากข้างล่างขึ้นมาผมแล้วมันก็มีแบบเป็นผ้าใช่ไหมเป็นแบบนั่นแหละเป็นปล่องอ่ะแล้วมันก็จะสะบัดไปมาอยู่ไงนะอยู่ข้างหน้าปั๊มข้างหน้าลายขายรถเลยพวกเนี้ยฮะมันเรียกอะไรวะใครรู้คอมเมนต์ไว้นะผมอันนี้ผมไม่รู้จริงๆปล่อยไก่ไปทีโอเคว่าไปนั่นคือเจ้า Air Bob เนี่ยก็จะเป็นศัตรูที่จะโจมตีในระยะกลางๆนะครับผมก็คือไม่ไกลแล้วก็ไม่ใกล้เกินไปนะคือมันจะอยู่ระยะแบบห่างจากตัวละครพอสมควรแล้วมันก็จะทำการ smash หรือว่าทุบลงไปนะครับผมก็คือมือจะยืดไปอะไรประมาณนี้ครับก็ไกลนิดนึงนะถือว่าเป็นตัวละครที่โจมตีได้ไกลกว่าโรโบโคอีนิดนึงนะครับผมโรโบโคอีชื่อโคตรแปลกโอเคฮะต่อมาก็เป็นตัวสุดท้ายแล้วนะผมที่ผมออกแบบในล็อตนี้ก็คือตัวละครที่ชื่อว่าบอมมอมนะฮะไม่ใช่บอมมอมมอมมอมนี่ไม่ได้แปลว่าแม่ด้วยนะมอมนั่นแหละโคตรขี้เกียจตั้งชื่อคือเจ้าตัวละครนี้เนี่ยจะโจมตีได้ไกลที่สุดแล้วฮะนั่นก็คือมันจะทำการยิง ระเบิดออกมานะครับผมเป็นลูกเหล็กที่ผมออกแบบไว้นี่แหละมันจะยืนอยู่ไกลๆผู้เล่นเลยแล้วก็จะคอยยิงไอ้ลูกเนี่ยใส่ผู้เล่นอยู่ตลอดเวลานะฮะมันจะไม่เดินตามนะครับผมมัน spawn อยู่ตรงไหนมันก็จะอยู่ตรงนั้นเลยแล้วมันก็จะคอยยิง ยิงยิงใส่ยิงใส่เรื่อยๆประมาณนั้นฮะอาจจะเป็นระเบิดก็ได้ครับผมเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะทำเป็นแบบไหนนะฮะอันนี้คือดีไซน์ให้เห็นภาพไว้ก่อนนะครับผมว่า 3 ตัวนี้คือศัตรูล็อตแรกที่ผมจะออกแบบนะครับผมหลังจากที่ออกแบบ character ทั้ง 3 ตัวพร้อมแล้วนะฮะผมก็จะทำการโมเดลลิ่งหรือว่าปั้นเป็น 3 มิตินะครับผมโดยเริ่มจากโรโบโคยีก่อนนะครับก็ไม่ได้เน้นรายละเอียดอะไรมากนะครับผมก็คือเอาแบบพอน่ารักน่ารักพอดูได้นะฮะโอเคนะผมก็จะทำการวาด texture ขึ้นมานะครับผมโดยอิงจากตัวละครที่ดีไซน์ไว้นี่แหละ พวกสีพวกอะไรประมาณเนี้ยฮะเพื่อที่จะนำมาใส่ในโปรแกรมBlender หรือ Unity เพื่อใช้ต่อในเกมนะฮะวาดให้จี๊ดไปเลย และนี่ก็คือตัวละครทั้งหมด 3 ตัวในเซตแรกที่ผมได้ออกแบบไว้นะฮะมันคือกลุ่มตัวละครที่อ่อนแอที่สุดในเกมนะครับผมต่อจากขั้นตอนนี้ผมก็จะทำการ animate ท่าทางต่างๆของ3 character นี้นะฮะต้องบอกก่อนนะครับผมว่าผมไม่ได้ทำเป็น ragdoll นะเพราะว่ามันค่อนข้างจะกินเวลามากเกินไปละไอ้ ragdoll เนี่ยผมขอเป็นตัวหลักตัวเดียวพอครับผมส่วนตัวละครพวกนี้เนี่ยผมจะใส่ ragdoll ให้ก็ต่อเมื่อมันตายนะครับผมเวลามันแบบมันตายอ่ะมันก็ตัวเหลวอะไรประมาณนั้นน่าจะโอเคกว่า เข้าใจตรงกันนะฮะโอเคสำหรับคลิปหน้าจะอัปเดตเกี่ยวอะไรก็มาคอยติดตามชมกันนะฮะเช่นเคยฮะสำหรับท่านใดที่ชอบอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมมาตลอดนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนแล้วเจอกัน